ตรงนี้ก็เป็นส่วนต่อขยายโรงเรือนของป่านนะคะ อันนี้ป่านก็ไปซื้อเป็นโครงเหล็กขาตั้งมานะคะ ป่านซื้อแบบนี้มาสองเซตนะคะ สองเซตมันก็คืออยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ตรงกลางเป็นแขนต่อ แล้วก็ราวด้านบนเนี่ยป่านซื้อเป็นท่อ เป็นท่อสายไฟสีขาวนะคะ แล้วก็ไปซื้อตัวล็อกแบบนี้มานะคะ เป็นตัวล็อก แน่นหนามากเลยนะคะ ตัวล็อกแบบนี้ใน Shopee นะคะ ก็ซื้อโครงมา ซึ่งเดิมมันเป็นโครง เอ่อ เอาไว้ตั้งร้านขายของอะนะคะ แต่ว่าเราประยุกต์เอาง่ายไม่ต้องต่อโรงเรือนเผื่อย้ายเคลื่อนย้ายได้นะคะ ก็จะมีข้อต่อเชื่อมแบบนี้ แล้วก็ซื้อ ตัวแผงข้างมา แล้วมันก็ apply กันโดยเอาท่อ มาคาดแบบนี้เพื่อที่จะไว้คุมสแลนแล้วก็ พลาสติกกันน้ำนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นพลาสติกนะคะ เอ่อ แข็งแรงมากๆเลย เราก็ซื้อมาแล้วก็มันจะมี เอ่อ เหมือนจิ๊กซอว์นะคะ อยู่ตรงนี้ให้เราตอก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 ไปเรื่อยๆนะคะ ตามความยาวของโรงเรือนที่ เราประกอบเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปวางค่ะทุกคนโรงเรือนก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ป่านเอาตัวสแลนขาวนะคะ มาขึงนะคะ ซื้อมาทั้งหมดเจ็ดเมตร ตัวโต๊ะนี่ยาวห้าเมตรนะคะ ซื้อ อ่า ตัวสแลนมายาวเจ็ดเมตร ก็ได้ปิดด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็หน้ากว้างสามเมตรนะคะ ก็ปิดไปถึงข้างล่างเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ครอบด้วยพลาสติกใสแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ป่านนะคะ โรงเรือนข้างหลังนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป่านจะเอาต้นไม้ที่มีนะคะ ไปทยอยจัดวางนะคะ ให้มันเต็มให้เรียบร้อย โอเค ไป ยกของกันค่ะ โอ้ ก็ย้ายมาโซนนี้ เดี๋ยวป้าจะพาดูนะคะว่าโรงเรือนข้างบ้านตรงนี้เนี่ยมีต้นอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะมันก็เป็นหน้าต่างครัวนะทุกคน เวลาที่ปั่นล้างจานเนี่ยปั่นก็จะได้มองเห็นน้องๆนะคะ อยู่ตรงนี้ก็จะเอาต้นลูกรักนะคะ มาไว้อยู่ในสายตาเวลาที่ ยืนล้างจานนะคะ ก็จะได้มองเห็นเด็กๆนะคะ ต้นลูกรักนะคะ ก็จะมีต้น คลื่นสมองนะคะ มีเรนโบว์ มีเมโลนะคะ แล้วก็ พวกแอสโตนะคะ สตรอเบอรี่ยิมโนนะคะ ก็ต้นที่แบบโปรดๆเลยนะคะ ก็จะคืออยู่ในละแวกนี้ที่เราล้างจานแล้วเราจะเห็นนะคะ เพราะว่าแถวบ้านนี่กระรอกดุมากเลยนะคะ ก็เลยต้องเอ่อมีเวลาก็คือมอง มีกล้องวงจรปิดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยสายตาด้วย บางทีก็มีหอยทากอะไรอย่างเงี้ยมากินนะคะ ก็ต้องระวังค่ะ มีหลายต้นเลยที่แบบจริงๆก็รักทุกต้นนะคะ อันนี้ก็เป็น เมโล ต้นคลื่นสมองนะคะ อันนี้จะเป็นเรนโบว์นะคะ เรนโบว์นี่มีสิบกว่าต้นเลยอยู่อีกโรงเรือนฝั่งหนึ่งนะคะ น้องๆน่ารักมาก น้องช้าง อันนี้จะเป็น ตอบูคริสนะคะ ได้มาจาก กระท่อมลุงจอนะคะ ซื้อมาจากพี่ภูเขานะคะ แล้วก็มีน้องกระทงนะคะ เอ นะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ได้มาแล้วเห่อะมากเลย น้องกระทงใหญ่นะคะ น้องกระทงตอนเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ น้องกระทงตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ และอันนี้ก็คือน้องกระทงตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบ body เขามีความซับซ้อน มีความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนสตรอเบอรี่เลยเนาะ แต่ว่าทานไม่ได้นะคะ แล้วก็ข้างๆสตรอเบอรี่ จริงๆสตรอเบอรี่มีอีกเยอะเลยนะคะ อยู่อีกโรงเรือนหนึ่งก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้คือไนเทน อันนี้ไนเทนไม่สบายนะคะ ไนเทนไม่สบาย ก็ปล่อยเขาไว้ก่อน เอาข้างๆก็จะเป็นพวกแอสโตนะคะ มาริโอนะคะ นี่น้องๆ ก็เดี๋ยวไว้อีกสักคลิปหนึ่งมันจะพาไปเที่ยวบ้านพี่สาวคุณป่านะคะ ที่บ้านพี่สาวคุณป่าก็จะเป็นแบบ เป็นแอสโตหรูๆอ่ะ แอสโตแบบดาว ฟอร์มดาว ฟอร์ม วี แพงๆนะคะ ของป่านี้เล่นเล่นแอสโตยังไม่แพงมากนะคะ เออแล้วก็มีน้องไม่ค่อยสบายกันอยู่บ้างนะ ก็ยังดูอาการกันไปนะคะ น้องไนเช่นแล้วก็เป็นพวกยิมโนนะคะ พี่ปั่นชอบมากเลย อันนี้มีตรงอีกโรงเรือนหนึ่งเยอะอยู่นะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆค่ะ นี่ เป็นยิมโนลูกกวาดนะคะ น่าทานมากเลยแต่ทานไม่ได้นะทุกคน น้องๆน่ารักมากเลยนะคะ สีต่างๆ แล้วก็เป็นน้องยิมโนเขียวตอนที่ป่านเริ่มหัดเลี้ยงใหม่ๆมันก็จะเลี้ยงน้องๆที่แบบราคาไม่ค่อยสูง น้องยิมโนเขียวเขาก็จะโตเร็วนะคะ เพราะว่าเขามีสีเขียวเขาก็จะเติบโตง่าย ส่วนน้องๆที่เป็นสีแบบนี้เนี่ยเขาจะโตช้าเพราะว่าเขามีสีเขียวในการสังเคราะห์อาหารได้ช้า เขาก็เลยแบบมีราคาแพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยิมโนลายนะคะ คือไม่ไม่ไม่ทราบว่าเอ่อเรียกเรียกทางการว่ายังไงนี้เรียกเองว่าเป็นยิมโนลายนะคะ มันมันจะเป็นลายๆแบบนี้บ้างๆนะคะ สวยมากเลย แล้วก็เป็นแอสโตแอสโตนะคะ หัวกลมๆ อันนี้ก็เป็นยิมโนสีซีเปียนะคะ เอามาหัดเลี้ยงให้โตเดิมเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือเป็นจิ๋วๆแบบนี้แหละทุกคนป่านเลี้ยงจนโตเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมโลนะคะ น้องๆก็กำลังโตค่ะ ส่วนนั้นคืออิชินอฟนะคะ เยอะมากเลย นี่ปั่นก็เริ่มขายไปบ้างแล้วนะคะ น้องๆขยายพันธุ์อ่าเร็วแล้วก็โตง่ายนะคะ แล้วก็ถังทอง อันนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วนะคะ อันนั้นไปซื้อต้นใหญ่มานะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนใหม่ก็จะประมาณนี้ทุกคนอยู่ตรงข้างบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน เออเป็นห้องรับแขกนะคะ เวลาห้องรับแขกเปิดมามันก็จะเห็นเป็นน้ำพุนะคะ เป็นน้ำพุอังกฤษ แล้วก็มีไซเกาหลีนะคะ อยู่ข้างบ้านคือปั่นคิดออกมาว่าเปิดหน้าต่างเราต้องมี background เป็นสีเขียวๆนะคะ ก็เลยเอาไซเกาหลีมาลงนะคะ อันก็น้ำพุอังกฤษ แล้วก็เดินมาจะเป็นโรงเรือนของเรานี่เลย อันนี้เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นสุดบ้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำแล้วก็เป็นถังเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรือนเก่า โรงเรือนเก่าก็จะอยู่หลังบ้านนะคะ อันนี้เก็บกระถางที่ซื้อใหม่แล้วก็ไม่ได้ใช้ของจิปาถะนะคะ ก็อันนี้ต้นนี้เอาไว้กราฟนะคะ ทุกคนก็เพิ่งจะลงกระถางนะคะ ไปซื้อกิ่งชำมานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือน้องเรนโบว์นะคะ คือปั่นชอบมากเลย เพราะว่าเขาแบบมี body ที่น่ารักอะกลมๆตะมุตะมิ พอเขาเริ่มโตเขาก็จะยาวๆนะคะ น่ารักมากเลยดอกก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นยิมโนตอกราฟนะคะ ตัวนี้กำลังออกดอกเลยน่ารักมากเลย ลูกดกมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็คงจะต้องเด็ดหน่อสดออกมา แล้วก็เอามาล่อรากหรือชำแล้วนะคะ เพราะว่าลูกเขาจะเยอะเกินไปแล้วนะคะ นี่ ส่วนน้องคนนี้เดี๋ยวรอเปลี่ยนกระถางนะคะ เอามาล้างรากก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีการตัดตกแต่งรากนะคะ ชื่อว่าน้องบันเดียนัมนะคะ อันนี้ก็ปล่อยให้น้องได้พักผ่อนก่อน เวลาที่เขาเติบโตจนแน่นกระถางเก่าแล้วนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เอารากมาล้าง แล้วก็ตัดตกแต่งรากใหม่ แล้วก็ทาเร่งราก แล้วก็ปล่อยให้แห้งหลายวันหน่อยนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้คืออิชินอฟนะคะ ที่ปั่นทำเป็นหน่อเด็ดสดเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาลงล่อรากในหินภูเขาไฟนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ลงมาเป็นเดือนแล้วนะคะ น้องๆแข็งแรงมากแล้วรากงอกทุกหน่อเลยนะคะ มีรากหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือสตรอเบอรี่ฟอร์มกอนะคะ ลูกรักอีก อีกอย่างหนึ่ง <laughs> นะคะ อันนี้คือกระบองทองคริสนะคะ สวยมาก ฉ่ำมากนะคะ นี่ แล้วก็อันนั้นคือยิมโนสีนะคะ แล้วก็ขนนกขาวนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็คือแมมแม่เฒ่านะคะ แม่เฒ่าก็เดี๋ยวจะต้องแยกกระถางแล้ว เพราะว่าโตแน่นเบียดกันแล้วนะคะ น้องสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็คือรอเปลี่ยนกระถางเหมือนกันนะคะ รอเปลี่ยนกระถาง เป็น multicolor ยิมโนนะคะ สวยทุกต้นเลยดูสิคะ เนี่ยแหละค่ะเหตุผลที่จะต้องขยายโรงเรือนนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาก็ออกลูกออกหลานนะคะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวน้องๆตรงนี้เนี่ยมันติคัลเลอร์มาใส่กระถางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมาใส่ตอกราฟ เหตุผลที่มันเป็นตอกราฟแบบนี้คือช่วยในการเจริญเติบโต เพราะว่าน้องๆไม่ค่อยมีสีเขียว ถ้าตัวสีอย่างนี้นะคะของยิมโนแล้วไม่มีสีเขียวเยอะๆเนี่ยน้องจะโตช้ามาก ฉะนั้นต้องมาแปะฝากเพื่อขออาหารจากพวกตอกราฟพวกนี้นะคะ อย่างน้องคนนี้เนี่ยไม่มีสีเขียวเลยนะคะ เป็นแอสโต เป็นสโนว์แบบนี้เหมือนหิมะตกนะคะ อันนี้ก็จะจับได้นี่ไม่มีหนามนะคะ เนี่ยก็ต้องมาใส่ตอกราฟไม่งั้นน้องไม่โตนะทุกคน ไม่โตก็ตายอะไรเงี้ย นะคะ ส่วนน้องๆนี่ก็คือยังเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะโตไวมาก เพราะว่าเขาได้อาหารจากตอกราฟนะคะ แล้วก็มีพวกหน่อเด็ดสดหน่อที่แบบ มันหลุดมาบางทีเราขนย้ายเปลี่ยนกระถางไปโดนแล้วหลุดมาเราก็เอามาล่อรากในหินภูเขาไฟแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะออกรากแล้วก็กลายเป็นต้นใหม่นะคะ ตัวนี้คือตอบลูนะคะ ก็เอาไว้กราฟเหมือนกับพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเลี้ยงให้สูงหรือจะกราฟก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่บางทีเขาป่วยเขา มาอนุบาลนะคะ นี่แล้วตอนนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ในการนั่ง นั่งเขาเรียกว่า เอ่อ ตอนใช่ไหม
ใช่
นี่ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
มันของ
อ้วนกลม
อลูมิเนียม
<laughs> นะคะ อันนี้ก็คือนมสาวนะคะ เดิมนมสาวเนี่ยยาวมากเลยนะคะ แต่ว่ามาไม่ทันเจ้าหน้าที่สังหารไปแล้วนะคะ ก็ตัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อรอแผลเขาแห้งแล้วเราก็สามารถไปทาเร่งราก แล้วก็ไปชำหน่อ ก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ได้อีก ส่วนตอเก่าของเขาเนี่ย เขาก็จะงอกออกมาอีกนะคะ
ใช่
รอแห้งเราก็ไปทาเร่งราก แล้วก็ชำได้อีกต้นหนึ่งเลยนะคะ โอเค โรงเรือนของป่านก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นโรงเรือนหลังบ้านนะคะ ส่วนต่อขยายก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้องๆออกลูกหลานเต็มไปหมดเลย ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะปั่นก็ทานอาหารค่ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาไปล้างจานค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษเพราะว่ารู้สึกอยากที่จะล้างจานมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นเพราะอะไรไปดูกันเลยค่ะ ถอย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  เห็นแสงไฟตรงนั้นไหมคะทุกคน แสงไฟตรงนั้น แสงไฟตรงนั้นมันมีอะไร นี่ทุกคน สวยไหมคะ อยากอวดมาก ขี้อวดมาก ก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะล้างจาน ทั้งๆที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบล้างจานนะคะ <laughs> อลังการไหมคะทุกคน <laughs> มีไฟปิงปองด้วยเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูกัน อันนี้ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นต่างระดับค่อนข้างสูงนะ ต้องระมัดระวังนะคะ จากมุมข้างบ้านเหงาๆ กลายเป็นมุมที่ครื้นเครงนะคะ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของโรงเรือนแคคตัส แคคตัส นี่เด็กๆโดนไฟกลางคืนแล้วก็จะหน้าตาน่ารักประมาณนี้ โอ้โห นี่มันเป็นลูกรักพระเจ้าอะ อ่อนหวานเหลือเกิน อ่อนหวานแล้วก็ดูแข็งแกร่ง นี่ เราได้ชมเด็กๆเมื่อตอนกลางวันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาชมยามค่ำคืน อ่า มันก็ดูบรรยากาศดีๆ เพราะว่ามีไฟปิงปองนะคะ นี่ อันนี้ใช้ปลั๊กเดียวกับน้ำพุอังกฤษนะคะ น้ำพุก็เลยจะต้องหยุดทำการไว้ก่อน เพราะว่าใส่ไฟนะคะ น่ารักมากเลย เด็กๆพออยู่กับไฟแล้วก็สวย ดูมีอะไรๆ ที่หลังบ้านเรา